สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องดาจะมาเล่าความฝันให้ฟังพี่น้อง แบบกันแล้วบอกพี่น้อง อันมี ในคลิปนี้มีเลขความฝันของแม่น้องณดาแล้วก็มีเลขที่อันเพิ่นที่เพิ่นถือหวยพี่น้อง ป้าเพิ่นถือหวยมาแล้ว2งวดซ้อนพี่น้องแล้วเพิ่นน่ะจะคิดจังไดพี่น้องแม่น้องดาก็บ่รู้ว่าเพิ่นคิดจังไดเพิ่นเอาเงินมาให้แม่น้องดาพี่น้องเพิ่นให้ประมาณ10บาทนี่พี่น้อง แต่มันเป็นบาทแม่น้องดาบ่มีเงิน10บาทมันเป็นถ้าเปรียบเทียบเป็นเงิน10บาทของเมืองไทยนะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็เลยบอกเพิ่นเลยทิ้งท้ายให้แม่น้องดาพอเพิ่นเอาตังค์อะไรเพิ่นเลยบอกว่าอย่าลืมซื้อเลขอัน ท้ายอัน เขาเรียกไงพี่น้องท้ายอันท้ายเงินเด้อนะพี่น้องแม่น้องดาก็เลยจะเอามาบอกให้สู่ฟังว่าเพิ่นมีเลขท้ายเลขท้ายมันเลขตัวใดนะพี่น้องคลิปนี้มีความฝันของแม่น้องดาพี่น้องแม่เริ่มจากความฝันเลยเนาะพี่น้องเนาะแม่น้องดาฝันว่าพี่น้อง แม่น้องดานอนแล้วฝันว่ายายทวดพี่น้องในความฝันเป็นยายทวด แต่จริงๆแล้วยายทวดนี่เพิ่นยังบ่ทันตายเด้อพี่น้องเด้อยายทวดที่แม่น้องดาได้เคยถ่ายคลิปให้เพิ่นที่แม่น้องดาเคยถ่ายคลิปลงนะพี่น้องเป็นยายทวดคนนั้นเพิ่นว่า เพิ่นในความฝันเพิ่นมาหาแม่น้องดาเลยบอกแม่น้องดาว่าเพิ่นมาเก็บมาเมียนทำความสะอาดบ้านนะพี่น้อง เพิ่นมาทำความสะอาดบ้านของแม่น้องดาบอกทำสะอาดยังเพิ่นก็เก็บเสื้อผ้าเพิ่นก็เลยบ่นตามภาษา ผู้เฒ่านะพี่น้องบอกว่า อันบ่นอนคือหกแท้เพิ่นก็เก็บเมียนมัดให้เรียบร้อยพี่น้องแล้วเพิ่นเลยบอกว่าหุ่นคนอื่นเขาไปซื้อเลขกันเบิดแล้ว อีหลาคือบ่ตื่นไปซื้อเลข ในความฝันนะพี่น้อง วันนี้แม่น้องดาก็เลยในความฝันลุกขึ้นมาว่าถามเราเลยว่าจะให้ข่อยไปซื้อเลขตัวใดข่อยบ่มีเลขหยังแม่ เราก็เลยบอกเอ้าเอานี่เอาเลขไปซื้อพี่น้องเราบ่ ได้ออกจากปากเราพี่น้องเราเขียนแล้วใส่กระดาษยื่นให้แม่น้องดาเป็นเลขตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง เลขของแม่น้องดาฝันนะเลข2ตัวหางเดียว แล้วก็มีเลขของ อันนี้บอกว่าความฝันเป็นเรื่องจริง เรื่องจริงคือคน ป้าสมนะเพิ่นถือเลขมาแล้ว2งวดซ้อนถือทั้งไทยถือทั้งลาวพี่น้องเพิ่นก็เลยจะคิดได้บ่รู้ว่าเพิ่นเอาเลขเพิ่นเอาเงินมาให้แม่น้องดาพี่น้องก็ยังงงว่า แม่น้องดาก็บ่เคยขอเงินเพิ่นนะพี่น้องบ่ได้อันนี้กันนะ ก็เห็นกันอย่างผ่านอย่างแต่บ่ได้เคยฮู้แต่ว่าเพิ่นถือเลขแม่น้องดาก็ขอไปถ่ายขอไปสัมภาษณ์เพิ่นแบบนี้นะพี่น้อง แต่ว่าในความเป็นจริง แม่น้องดานั่งอยู่เพิ่นเอาเงินมาให้พี่น้องเอามาให้แล้วเพิ่นพอเอาเงินให้แล้วเพิ่นก็บอกแม่น้องดาว่าซื้อในเด้อเลขอันถ่าย3ตัวนะยันว่า มีโชคมีลาภเพิ่นว่าแบบนี้พี่น้องเอาแม่น้องดาก็เลยอยากหยิบเอามาเว้าให้ FC ฟังพี่น้องเผื่อเป็นโชคเป็นลาภ ของวันที่เมื่อนี้วันที่23เมื่อนี้วันที่23เดือนมิถุนายน68เผื่อเป็นโชคเป็นลาภ เลขลาวพี่น้องไปซื้อเลขลาวก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าตอนนี้แม่น้องดาถ่ายทำเนี่ยเป็นวันจันทร์วันที่23เดือน เดือนมิถุนายน68พี่น้องตอนนี้แม่น้องดาถ่ายทำอยู่พี่น้อง แต่ว่าตอน มื้อนี้ที่แม่น้องดาถ่ายลงเป็นคลิปพี่น้อง ในคลิปนี้ พี่น้องเดี๋ยวแม่น้องดาจะอธิบายได้พี่น้องเด้อสรุปเลขของแม่น้องณดาคลิปนี้แม่น้องณดา ฝันเห็นยายทวด มาบอกเลขพี่น้องเพิ่นมาให้แม่น้องดาไปซื้อเลขให้เลข21ตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง ส่วนเลข495เป็นเลขที่ป้าสมเพิ่นเอาเงินให้แม่น้องณดาเพิ่นว่าให้เงินโชคเงินหมานเพื่อให้แม่น้องณดามีโชคมีลาภเพิ่นว่าพี่น้อง และก่อนไปเพิ่นเลยทิ้งท้าย บอกว่าอย่าลืมซื้อเลขท้าย เงินเด้อ เลขท้ายเงิน495พี่น้องแม่น้องดาเลยตัดออกมาเป็น95พี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งพี่น้องมักกะจัดบ่มักกะเบิ่งเป็นกำลังใจให้กันเด้อ ขอบคุณ FC หลายๆที่ให้แนวทางบ่ว่าที่ให้การติดตามแม่น้องณดาบอกว่าแม่น้องณดาลงคลิปใดคลิปใด FC ก็เบิ่งพี่น้องบางคนเพิ่นก็ มาคอมเมนต์บางคนก็บางคนเพิ่น FC บางคนเพิ่นก็ไลน์มาหาแม่น้องดาแม่น้องณดาทำไมอยากไปคอมเมนต์บ่ได้พี่น้องมันเป็นนำ YouTube เด้อพี่น้องเด้อบางทีเพิ่นก็ปิดการควบคุมนี่นะพี่น้องปิดการอันบ่ให้เฮาอันเข้าไปอัน บ่ให้เฮาเข้าไปคอมเมนต์นะพี่น้องแม่น้องดาก็บ่รู้คือของ YouTube บางทีเพิ่นก็เปิดให้คอมเมนต์บางทีเพิ่นก็ปิดนะพี่น้องแม่น้องดาก็บ่รู้คือกันพี่น้องแม่น้องดาก็บ่ค่อยเก่งโทรศัพท์พี่น้อง FC สิบ่งงเนาะพี่น้องเนาะ ในคลิปนี้มีเลขความฝันของแม่น้องณดา เลข2ตัวหางเดียวเลขที่แม่น้องดาฝันนะ21พี่น้องความเป็นจริงแล้ว3ตัวแล้วก็มีข้างล่างอีกพี่น้อง สิบ่งงเนาะ FC สิบ่งงเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวบางคน FC จะว่าโอ้แมงดาพูดไปวนมาแมงดาก็ลงคือกันเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าว่ากันเด้อพี่น้องสรุปเลขของแม่น้องณดา1กรกฎาคม68แม่น้องณดาฝันเห็นยายทวด เพิ่นมาให้แม่น้องดาไปซื้อเลขให้21พี่น้องส่วน495เป็นเลขของป้าเพิ่นถูกมาแล้ว2งวดซ้อนพี่น้องเพิ่นเอาเงินให้แม่น้องดาเป็นเงินโชคเงินมานแม่ดาเลยเห็นเป็นตัวเลขพี่น้องก็เลยเอามาให้ FC ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเนอะวันนี้วันที่23มิถุนายน68พี่น้องลองซื้อ เลขอะไรเด้อวันจันทร์พี่น้องเอาไปซื้อเลขลาวก่อนเด้อพี่น้องเด้อจัง เฮาจังไปลุ้นไทย1กรกฎาคมกันพี่น้อง ขอให้เฮงปังๆขอให้ FC มีโชคมีลาภกับความฝันแม่น้องณดานะคะ ช่วงนี้หน้าฝนพี่น้องเอ้ยไปใส่มาใส่ก็ลำบากพี่น้องเอ้ย บรรยากาศทางบ้านแม่น้องดา นี่ฝนตกค่ะก็หยุดเด้อพี่น้องเด้อแม่น้องดาก็เลยสิพามาเลาะเบิ่งพี่น้องนี่ ฝนตกแห้งอยู่เมื่อคืนพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง ถ้าฝนบ่ตกพี่น้องเด็กน้อยเขาจะมานี่ เขาจะมาปีนต้นไม้ต้นหยังนี่พี่น้องนี่ <laughs> นี่หมากว่าหมากหยังพี่น้องนี่นี่หมากว่าป่าพี่น้องเด็กน้อยเขาจะมากินพี่น้องนี่ นี่ตัวแดงๆอยู่พี่น้องเห็นบ่แดงๆนี่ บรรยากาศแบบบางดาพี่น้อง บรรยากาศ ลงสีขาวพี่น้อง